แม่ อันนี้แม่สาวเนาะพ่อเนาะนี่ แม่สาวท้องไปครับนี่ ยังบ่แน่ใจ ยังบ่มั่นใจเนาะ สูงร้อยยี่สิบห้าบวกนี่แหละครับเปิดราคาไปเท่าไหร่พ่อนี่ สิบเจ็ดห้าร้อยนะครับ แม่นี่สิบเจ็ดห้าร้อยนะครับแม่สาวท้องแม่สาวยังบ่มั่นใจว่าท้องหรือท้องแม่นี่ได้พ่อบัดนี่สูงร้อยสามสิบบวกจะเดิม แม่นี่ยังบ่รู้ว่าท้องบ่ท้องเนาะ เปิดราคาไปเท่าไหร่พ่อนี่ สองหมื่นสาม สองหมื่นสามพันบาทโอ้โค้งใหญ่ดีนะสองหมื่นสามพันบาทแม่นี่ได้ครับบัดนี่ แม่นี่ก็สองหมื่นสามพันบาทคือกัน แม่นี่ก็ยังบ่รู้ว่าท้องบ่ท้องคือกัน นะครับยังบ่รู้ว่าท้องหรือท้องบ่คือกัน สูงร้อยยี่สิบห้าบวกนี่แหละครับแม่นี่ นะครับแม่นี่ได้พอสูงร้อยสามสิบบวกอยู่ดอกเนาะ สองหมื่นสามเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็สองหมื่นสามพันบาทคือกันนะครับ อันนี้คือกันสิครับ อันนี้แม่นี่ว่าไม่หมื่นเก้าพันบาท หนึ่งหมื่นเก้าพันบาท หนึ่งหมื่นเก้าพันบาทนะครับแม่นี่นะครับ หนึ่งหมื่นเก้าพันบาทไฟสูงประมาณร้อยสามสิบบวกลบนะครับ อันแม่นี่เด้อพ่ออันนี้ท้องแล้วอ่อนบ่ครับ
ท้องรับประกัน
อันนี้ท้องรับประกันท้องชัดเจนนะครับ สูงประมาณร้อย สามสิบบวกลบนะครับอันนี้รับประกันท้องนะพ่อเรารับประกันท้อง ไฟที่ท้องสองเนาะพ่อเนาะนี่ ท้องสองนะครับอันนี้เท่าไหร่ครับพ่อ สองหมื่นสามพันบาทอันนี้ก็สูงร้อยสามสิบบวกลบนี่แหละเนาะอันนี้ก็ท้องคือกันบ่ครับ อันนี้ราคาได้พอ หนึ่งหมื่นเก้าพันบาทนะครับหนึ่งหมื่นเก้าพันบาท เนี่ยนี่หนึ่งหมื่นเก้าพันบาท หนึ่งหมื่นเก้าพันบาท หนึ่งหมื่นเก้าพันบาทตัวผู้น้อยนี่เด้อพ่อ
ตัวผู้ร้อยละร้อยละหมื่นแปดพันห้าร้อย
หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อยนะครับตัวผู้ นะครับหนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อยตัวนี้ก็หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อยที่กัน นะครับ เอาหลายๆตัวนี้ขอเบอร์โทรให้พอแล้วเนี่ยบัด
น้ำย้ายหัวจำ
ขอเบอร์โทรน้ำย่ายเราก่อนบัด เอาขอเบอร์โทรได้ไหม
เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
หกหกหก
หกหกหก
สี่ศูนย์เก้าสาม
สี่ศูนย์เก้าสามเอาผู้ใดสนใจโทรหาหกเจ็ดตัวนี่โทรสามสอบถามรายละเอียดกับแม่เราลองมึงครับเอาส่งโทรมานะแม่เด้อ ครับผมไฟหลายตัวรับเล่ารถหกล้อมันเลย ราคาพอฟังราคาไปต่อได้นะครับผู้ใดสนใจก็โทรสอบถามรายละเอียดกับแม่เราบึงเด้อครับเด้อ เราก็มีราคาไปส่งพร้อมนะครับ ร่วมส่งร่วมบ่ส่งก็คุยกับเราลองเบิ่งนะครับ เรามีควายหลายตัวนะครับข้างท้องบ่ท้อง ราคาพอฟังผู้ใดเอาไปกินยาอ่อนนอนน้ำใส มีทีปล่อยไว้ก็ดีนะครับ ควายหกเจ็ดแปดเก้าตัวละของเรานะครับลองโทรสอบถามรายละเอียดตามเบอร์โทรลองมึงนะครับเด้อ แม่เนาะ
แม่น
สูงร้อยเท่าใดแม่ร้อยยี่สิบได้บ่
ร้อยยี่สิบ
สูงร้อยยี่สิบนะครับแม่สาวน้อยลูกผสมที่แม่นี่ เป็นลูกผสม แม่ไทยพอมูล่าแต่ว่าหางบ่ขาว หางบ่ขาว ออกไทยแล้วนะครับออกไทยแล้วนะเปิดราคาไปเท่าไหร่ล่ะแม่ เปิดราคาไปเท่าไหร่แม่
เปิดไว้สี่สาม
ฮะ
หมื่นสามพัน
อ๋อเปิดราคาไปหนึ่งหมื่นสามพันบาทที่แม่เราว่านะครับหนึ่งหมื่นสามพันบาทนะครับ ขอเบอร์โทรหน่อยแม่
ศูนย์แปดสอง
ศูนย์แปดสอง
หนึ่งหกแปด
หนึ่งหกแปด
ห้าเจ็ดหนึ่งแปด
ห้าเจ็ดหนึ่งแปด เอาผู้ใดสนใจก็โทรสอบถามกับแม่เราลองเบิ่งนะครับเด้อ
เล่ากันได้คุย
อ่าเบากันได้คุยได้ ใส่พอได้ตัวใดมาพอ นี่ที ขายเลยที ทีอืม ครับ เดี๋ยวมาเบิ่งแม่สาวน้อยนี่ต้องมึงนับแต่เงินเนาะพี่ชัด แม่สาวน้อยทีครับนี่ <coughs> ไทยแล้วมันบ่ของห้อยต่อทีโอ้อันนี้ไทยแล้วเนาะ เดี๋ยวเบิ่งก้อยชุดใหม่ลองเบิ่งนะครับ นี่คือบรรยากาศตลาดนายห้อยเพิ่นก็หาซื้อหาต่อกันจังซี่แหละครับ หาซื้อหาต่อกันนะครับ แม่ลูกทีครับนี่ แม่ลูกผู้เนาะ แม่สูงร้อยยี่สิบห้าบวก ควายลูกแรกทีครับ ควายลูกแรก ควายลูกแรก ลูกตัวผู้บ่ครับ แม่ลูกห้องเท่าไหร่ครับนี่ แม่ลูกห้องสองหมื่นแปดพันห้าร้อยนะครับ สองหมื่นแปดพันห้าร้อยลูกตัวผู้ลูกแรกแม่ท้องอีกไปนี่ แม่ท้องได้อีกเดือนแล้วครับ แม่ท้องได้สี่เดือนแล้วล่ะเพิ่งว่าเบิ่ง เขาหางช่วงท้ายเพิ่นเปิดราคาไปเท่าไหร่ครับนี่ สองหมื่นแปดพันห้าร้อยเอาขอเบอร์โทรนะครับ ศูนย์เก้าสี่ หนึ่งหกศูนย์ สี่เจ็ด สี่เจ็ดหกสองเอาผู้ใดสนใจก็โทรสอบถามกับนายห้อยลองลองเบิ่งเด้อครับเด้อเอาโชคโชคกันหมานเด้อครับเด้อเท่าไหร่ก็แม่ลูกนี่ สองหมื่นแปดพันต่อรองราคาได้แล้ววะเอา ครับผมครับครับ แม่แม่สาวน้อยใช่ไหม แม่สาวน้อยสูงเท่าไหร่ครับนี่ ร้อยยี่สิบ ร้อยยี่สิบสองยี่สิบสามอยู่ดอกเนาะ แม่เอาครับ โอ้ยไปเบ้า ปัญหาจังสันบ่ได้หรอกครับ <laughs> ไปเบ้าไขปัญหาแค่เจ้าไขปัญหาบ่ได้เขาก็ต้องประเมินลองเบิ่งนะครับก็สูงประมาณร้อยยี่สิบแล้วครับรายละเอียดก็ยังโทรสอบถามแม่เราลองเบิ่ง นะครับ รายละเอียดโทรสอบถาม เป็นลูกพ่อใดแม่ใดล่ะพ่อแม่ไหน ลูกบ้านๆนี่แหละเนาะ สูงร้อยยี่สิบบวกนี่แหละครับ แต่ว่าบวกหน่อยบวกหลายก็ยัง ยังโทรสอบถามกับแม่ลองเปิดราคาเท่าไหร่แม่ตัวนั้น
สิบเก้านี่จ้ะ
เปิดราคาไปสิบเก้าตัวนี้ได้ครับบัดนี้ ตัวนี้ก็ร้อยยี่สิบคือกัน
ได้ยิน สองห้าร้อยไหมจ้ะ
ตัวนี้อยากได้สิบสองห้าร้อยพันนะตัวนี้คือข้อฟังอยู่เอาคู่นี่บ่พ่อหามสี่หมื่นต้น ต่อรองได้อีก
เอาไปใช้กันรถ
ต่อรองได้อีกนะครับตัวนี้สิบเก้าห้าร้อยที่แม่
ตัวนี้สิบสอง
สิบสองห้าร้อย
ว่าผูกรัดเป็น
สิบสองห้าร้อย ตัวนั้นเท่าไหร่วะครับมัน ตัวตัวทั้งขวานี่สิบสองห้าร้อยตัวทั้งซ้ายนี่สิบเก้านะเดี๋ยวขอเบอร์โทรนะแม่เราลองเบิ่งมัน เอาขอเบอร์โทรนะครับแม่
ศูนย์เก้าเก้า
ศูนย์เก้าเก้า
สี่เจ็ดแปด
สี่เจ็ดแปด
หกสี่เจ็ดหนึ่ง
หกสี่เจ็ดหนึ่ง ผู้ใดสนใจก็โทรสอบถามรายละเอียด ต่อรองราคาตำนี้ตีโค่นนี่ยังก่อนที่ซื้อก่อนที่มัดจำกันกับแม่เราลองเบิ่งเอาโชคๆกันมาได้แม่เด้อ เอาได้นุ่มรอตัวหนึ่งครับลูกไส้ตัวใดครับนี่ อืม ราคาเท่าไรล่ะครับนี่ สิบเจ็ดห้าร้อย สิบเจ็ดห้าร้อยนะเราว่าได้มาตัวเดียวที่มือนี่
ได้มาสี่ตัวขายไปแล้วตาม
ใช่ อืมเหลือตัวเดียวจีครับ เปิดราคาเท่าไหร่วะครับนี่
เจ็ดห้าร้อย
สิบเจ็ดห้าร้อยนะเอาเอาขอไปโทษนะครับเนี่ย
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่ง
หนึ่งสามสอง
หนึ่งสามสอง
สี่สองหกหนึ่ง
สี่สองหกหนึ่งเนาะเอาผู้ใดสนใจโทรสอบถามรายละเอียดกับแม่เราลองมึง ดอนน้อยนี่ของผู้ใดเนาะครับนี่ จักบาทละพ่อนี่ สิบสามพนะกล้วยผูกล้วยผู ดอนน้อยพอพันหมื่นสามแม่ลูกนี่ของพ่อสิครับนี่ แม่ลูกเท่าไหร่ละพ่อนี่ แม่ลูกนี่ครับ แม่ลูกแม่สิครับ แม่ลูกลูกตัวแม่ แม่สูงร้อยประมาณสามสิบบวกนี่ดอก แม่สูงร้อยสามสิบบวกอยู่ดอก นะครับ แม่ลูกเท่าไหร่ก็พ่อนี่ แม่ลูกสามหมื่นหกนะครับอันนี้ก็ลูกแม่เฮือนเลยครับ อันตัวทั้งซ้ายนี่ก็ลูกแม่เฮือนแม่ลูกเจ้าบาทครับพ่อ
แม่นี่สามสอง
แม่นี่สามสิบสอง สามหมื่นสองพันบาทนะครับ สามหมื่นสองพันบาทนะครับ สามหมื่นสองพันบาท เอาขอเบอร์โทรเนี่ยพ่อ
เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
สามเก้าเจ็ด
สามเก้าเจ็ด
แปดหนึ่งห้าสอง
แปดหนึ่งห้าสองนี่ละครับโคมนี่เท่าไรก็พ่อนี่ สามสองโคมนั่นได้ครับ สามสิบหกเอาผู้ใดสนใจ แม่ลูกลูกแม่ทั้งสองโคมเนี่ยนะครับของอีพอเรากับควายผูนอนหน่อยนะครับโทรสอบถามละเอียดตามเบอร์โทรเราด้วยครับเอาโชคๆมาเด้อพอเด้อ ได้ขายดอกราคานี่เนาะ ถือให้เป็นดอกไปเลี้ยงไส้ยาไว้ แม่ลูกลูกตัวแม่อีกตั้งหากครับเอาโชคๆมันหมานเด้อครับ แม่สิพ่อ แม่ลูกลูกตัวแม่แม่ แม่สูงร้อยสามสิบบวกที่ดอกเนาะ แม่สูงร้อยสามสิบหกลูกตัวแม่ ลูกลูกสองสิครับอีกค่าแม่นี่ ลูกสามค่าแม่แม่สูงร้อยสามสิบหก แต่ว่าลูกสีขาวจานพานดีดีพุ่นลูกตัวแม่เพิ่น แม่วงเขาก็งามครับเขาหางช่วงท้ายก็ดี ตกน้ำเลี้ยงหน่อยหนึ่งแม่ลูกเท่าไหร่ละพ่อ แม่ลูกห้องไปสามหมื่นขนาดเราว่า แม่ลูกห้องไปสามหมื่น แม่ลูกห้องไปสามหมื่นนะครับลูกตัวแม่ย่างดี แม่สูงร้อยสามสิบหกควายลูกสาม นะครับ ควายลูกสามนะครับ ควายลูกสาม แม่ลูกห้องสามสิบหกเนาะพ่อ แม่ลูกห้องสามสิบหกเดี๋ยวเบิ้ง แม่ลูกสามสิบหก หน้าเขากว้างดีเอาขอเบอร์โทรหน่อยพ่อ ศูนย์หกสาม ศูนย์สามแปดห้าแปดสามสี่เอาผู้ใดสนใจก็โทรสอบถามรายละเอียดก็พอแล้วลองมึงด้วยครับเด้อ เอาสุกๆกันมานะพอเนาะ ครับ เดี๋ยวบอยได้อย่างมาลูกถือขึ้นลูกแม่นี่ ลูกถือแม่สูงเท่าไหร่ครับนี่ แม่สูงร้อยสี่สิบลูกตัวผู้ติดแม่ แม่ท้องสามเดือนแล้ว แม่ท้องสามเดือนรับประกันท้องเนาะ แม่เพิ่นหางขาด หางขาวหางขาดแม่สูงร้อยสี่สิบนะครับ หน้าเขากว้างดีแม่ลูกเท่าไหร่ครับนี่ แม่ลูกเปิดราคาไปสี่หมื่นบาท เปิดราคาราคาไปสี่หมื่นบาทนะครับ แม่ลูกลูกตัวผู้แม่ท้องสามเดือนแล้วแม่สูงร้อยสี่สิบแต่ว่ามีตำหนิคือหางขาด หางขาดหางขาวแม่เป็น นะครับเปิดราคาไปสี่หมื่นบาทนะครับเอาขอเบอร์โทรนะครับ ศูนย์แปดศูนย์
สามเจ็ดสอง
สามเจ็ดสอง
สองศูนย์เจ็ดหนึ่ง
สองศูนย์เจ็ดหนึ่งเอาโทรขึ้นมานะครับเด้อ เฮ้ยพ่อได้อย่างมากนี่พ่อ
โอ้ยชุ่มเข้มนี่แหละเข้ม
ผู้ ผู้พ่อพันธุ์นี่เท่าไรพ่อนี่
กูว่าพันเนี่ยหาหมื่นหา
ลูกตัวใดพ่อนี่
กูเบิ่มครับ
ลูกเบิ่มพันล้านเนาะ ผู้พ่อพันธุ์ลูกเบิ่มพันล้าน
ใบหลอดมีครบ
โอ้ใบหลอดเอกสารมีครบ
มีหอดแม่มัน
น่ะเขาตู้โยดี ควายเขียวคู่คู่แรก
เพื่อเขาก็ได้ไอ้แถว
แถวคู่แรกรุดเพิ่งสิขึ้นมา
แถวผู้แรก
แถวคู่แรกรุดเพิ่งสิขึ้นมาโอ้แม่นนี่ลีครับ
แถวผู้แรกรถกับ
ลูกเบิ่มพันล้าน เพิ่นนอนเพิ่นหนาเพิ่นตันดีนะครับ เอาไปเป็นพ่อพันธุ์คุ้มฝูง เขาหางช่วงไทยไข่
ต่อได้
ไง
ต่อได้เบิ้ล
เท่าไรก็พ่อนี่
เปิดไว้หาสิบหาครับ
เปิดไปหาสิบห้าต่อรองราคาได้พอแล้วว่ะ
ได้
หาสิบห้าต่อรองราคาได้ลูกเบิ่มพันล้านไปรอเอกสารครบเอาขอเบอร์โทรหน่อยพ่อ
ศูนย์แปดเก้า
ศูนย์แปดเก้า
สองเจ็ดแปด
สองเจ็ดแปด
ศูนย์เจ็ดสามเก้า
ศูนย์เจ็ดสามเก้าเอาผู้ใดสนใจโทรสอบถามรายละเอียดต่อรองราคาก็พอเราลองเบิ่งได้ครับเด้อ เปิดไว้ห้าหมื่นกว่าบาทนะครับ ห้าหมื่นกว่าบาทไปเป็นพ่อพันธุ์คุ้มฝูงจับสัตว์ก็ได้เอาสุกๆกันมาเด้อพอเด้อ ครับผมครับโอ้ยว่ามันมาตัวเดียว ตัวนี้ลูกใหญ่เมืองขอน
อยู่ในเรื่องขวัญ
ฟันน้ำนมติ
ฟันคือกัน
ฟันฟันแท้กำลังจะขึ้นเนาะ
แค่กำลัง
ฟันแท้คู่หนึ่งกำลังจะขึ้นโอ้เพิ่นนี่
สูงบ่ได้วัด
เขาหางช่วงไข่
สูงบ่ได้วัด
ใหญ่ยาวดี สูงบ่ได้วัดตัวนี้
ไว้เศร้าหานี่
อืม ยางสูง
เข้าบ่ได้
จับเข้าบ่ได้มันสิกัดมือติ
ย่าน
<laughs> ลูกลูกใหญ่เมืองขวัญติพ่อ
อยู่ในเมืองขวัญครับ
ลูกใหญ่เมืองขวัญโอ้สูงครับ ราคาเท่าไหร่พ่อ
หมื่นห้า
เท่าไหร่ก็พอ
หมื่นห้า
สี่หมื่นห้าสี่หมื่นห้าพันบาทนะครับ ผู้ใดสนใจก็โทรต่อรองราคาก็พอรองเบิ่งพ่อสาร เบอร์โทรเบอร์เก่านะครับ ช่วงตัวนี้ สูงยาว ขึ้นสูงเขาหางช่วงท้ายดีไข่ตรงดี ครับ พ่อสารเบอร์เข้าแล้วครับ สี่หมื่นห้าพันบาทเอาต่อรองราคาต่อได้เมดมือพะนะเราว่า พยายาม ยุคพอกต้มปลากินกับต้มไก่อีกพะนะเราว่า
ยำเป็ดพร้อมเป็ดปักกิ่งบาบาลีมีเบิด
จามเป็ดพร้อมคากับ เป็ดยิงบาบาลีมาเมดถ้าได้ซื้อได้ขายกันเอาซะแล้วเนาะพอเนาะเอาสุขโชควันหมานครับ พ่อกล้วยเมีย แม่สาวสิครับนี่
แม่สาวครับ
ท้องไป
ยังไม่ต้องยังไม่ผสมเลยฟันแค่
ฟันแท้หนึ่งคู่สูงเท่าใดเนาะ
ร้อยสามเจ็ดครับ
สูงร้อยสามสิบแปดฟันแท้หนึ่งคู่ค่ะลูกไผ่เนาะครับนี่ เพิ่นว่า
ให้บ้านนะครับ
ลูกไทยบ้านโอ้ ย่างดูหลายจนน้องเท่ามนพญชัดอ่ะ ชั่วสิได้เงิน แม่สาวฟันแท้หนึ่งคู่ สูงเท่าใดก็ครับ ร้อยสามสิบแปดสามเจ็ดสามแปดนะครับเพราะว่า ลูกพ่อมันบ้านเฮานี่แหละแต่ว่าเขาหางช่วงท้ายเพิ่นดีดีลำโตดีนะครับ ลำโตดีหน้าเขากว้าง เปิดราคาไว้เท่าไหร่ครับนี่
สี่หมื่นห้าครับ
เปิดราคาไว้สี่หมื่นห้าพันบาทเบิ่ง หน้าเขา กว้าง ขาแต้มแก้มจ้ำอ่องข้อมีถุงเท้าขาว หางเงาเลยเขา หางเงาเลยเขาเขาหางช่วงท้ายดีนะครับ เขาหางช่วงท้ายแล้วดี หางช่วงท้ายดี
ยัง ไปซื้อหวยผู้ใด ซื้อหวยยายดอกสิ
หางช่วงท้ายดี
นี่เขาลูกมันมีลูกปะ ฮะ อย่าว่ามันมีลูกเด้อผมจะหนีไปบวช แต่มันมีลูก
เปิดราคาไว้เท่าไหร่ครับนี่ สี่หมื่นห้าพันบาทนะครับเอาเอาขอเบอร์โทรนะครับบัน
ศูนย์แปดสี่
ศูนย์แปดสี่
เจ็ดเก้าหก
เจ็ดเก้าหก
หนึ่งสี่ห้าสอง
หนึ่งสี่ห้าสองเอาผู้ใดสนใจก็โทรสอบถามรายละเอียดตามเบอร์โทรเพิ่นให้ไว้ลองเบิ่งนะครับเอาโชคโชคมันหมานนะครับเด้อ
เท่าไหร่ยี่ลูกเดียว
โอ้แม่เขาเล่น
แม่เขาเลี้ย
ครับ สูงเท่าไหร่เนาะครับนี่
สูงร้อยสามเจ็ด
สูงร้อยสามสิบเจ็ดแม่เขาเล่ แม่เขาเล่ย่างหนาเลยครับ พูดละบึ้งเขาหางช่วงไทยได้ลูกจักตัวแล้วครับนี่
ลูกนี่ สามตัว ประมาณสาม
ลูกใดในท้องนี่
ลูกสี่
ลูกซีในท้องท้องพ่อใดไว้ครับนี่
น้องเทศกาล
ท้องเจ้าเทศกาลไว้ ลูกตัวที่สี่ในท้อง สูงร้อยเท่าไหร่ครับนี่ ร้อยสามเจ็ดเนาะร้อยสามเจ็ดสามแปด ท้องเจ้าเทศกาลสามารถตัวท้องได้รับประกันท้องบ่ครับนี่ รับประกันท้องลูกซีในท้องแม่เขาเล่ย่างหนาเลยครับ เปิดราคาไปเท่าไหร่ครับ
เปิดได้หกหมื่นครับ
เปิดราคาไปหกหมื่นเปิดเปิดราคาไปหกหมื่นบาท เปิดราคาไปหกหมื่นบาทเอาขอเบอร์โทรนะครับ
ศูนย์แปดสาม
ศูนย์แปดสาม
สองสามศูนย์
สองสามศูนย์
ศูนย์ศูนย์แปดสาม
ศูนย์ศูนย์แปดสามนะเปิดราคาไปหกหมื่นท้องเจ้าเทศกาลรับประกันท้องได้แล้วว่าสูงสามสิบ เจ็ดนะครับแม่เขาเล่ ลูกซีในท้อง นะครับผู้ใดสนใจก็โทรสอบถามตามเบอร์โทรเพิ่นให้ไว้น้องมึงด้วยครับ นี่นะคือเป็นบรรยากาศ ภาพรวมของตลาดบ้านอ่างศิลาอำเภอภูเวียงจังหวัดขอนแก่นนะครับราคาควายถูกนะครับท่าน ซื้อเพิ่นมาซื้อนี่ก็ไปต่อได้นะครับ สำหรับมื้อนี้ก็คือขอจบ การสำรวจราคาควายไว้เพียงเท่านี้นะครับ ฝากพ่อแม่พี่น้องเขามารับชมรับฟังฝากกดติดตามกดกระดิ่งกด subscribe เลยเด้อครับเด้อ เพื่อเป็นช่องทางเป็นกำลังใจ ให้กับช่องฟาร์มมงคลชัยนะครับอยากได้ควายแบบใดโทรมาศูนย์แปดเก้าเจ็ดหนึ่งห้าหนึ่งเจ็ดสี่สี่นะครับ ควายผมเองก็มีควายในตลาดก็มี นะครับเอาสุดท้ายนี้ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนร่ำร่ำรวยๆสุขภาพแข็งแรง ขอได้รับความขอบคุณสวัสดีครับ